มาต่อกันที่ chapter ที่ 6 นะคะ หลังจากที่บีบีและเบิร์ธเดย์ได้ทานซุปมิโซะร้อนๆและบิสกิตแสนอร่อยจากครัวคุณไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เบิร์ธเดย์จะมาเล่าความฝันให้บีบีฟังค่ะ บีบี จำเจ้าหญิง และเจ้าชายโทมัสตาลตัสที่เราเล่าให้ฟังคราวก่อนได้ไหม จำได้สิ ฉันน่ะอยากเข้าไปในความฝันของเธอบ้างจัง มันต้องสนุกมากแน่เลยอ่ะ และเพื่อนทั้งสองก็ครุ่นคิดเหมือนจะนึกอะไรสักอย่างออก ฉันนึกออกแล้วว่าต้องทำยังไง ฉันน่ะเคยได้ยินว่าคุณไข่ แม่ครัวของเราน่ะ มีลูกอมวิเศษ ที่ใครต่อใครชอบกินแค่เพียงเอาลิ้นลองและสัมผัส ก็จะสามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง งั้นเราลองไปหาคุณไข่กัน ทั้งสองคน แอบเดินไปหาคุณไข่ และพบความจริงว่า แม่ครัวไข่มุก แท้จริงแล้ว เป็นแม่มดที่มีเวทมนต์ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยายจะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน สวัสดีเพื่อนตัวน้อยทั้งสอง เธอรู้ความลับของฉันแล้วสินะ ฉันจะแนะนำตัวให้เธอฟังก็แล้วกัน ชื่อของฉัน ก็คือ มารี รีมา เธอมาที่นี่ เพื่อต้องการให้ฉันช่วยเหลือสิ่งใดก็จงบอกมาเถอะ พวกเราสองคนน่ะ ได้ยินเรื่องลูกอมวิเศษมา พวกเราสองคนน่ะ ขอลองชิมได้ไหมคะ นะ ได้สิ แต่ต้องมีข้อแม้ หนึ่งอย่าง เราสองคนน่ะทำได้ทุกอย่าง ว่ามาเลย ฉันขอให้เธอ ทำหน้าตามฉัน แฮ่ เก่งมาก พวกเธอสองคนทำได้น่าประทับใจมาก ฉันจะมอบลูกอมวิเศษให้กับเธอก็แล้วกัน หยิบลูกอมมาเม็ดหนึ่งแค่ได้ชิมก็ชื่นใจ ที่ใครต่อใครชอบกินแค่เพียงเอาลิ้นลองและสัมผัส Oops I have only one left. ว้าว ลูกอมวิเศษ สดชื่นจัง ตาเธอแล้วล่ะบีบี เบิร์ธเดย์ แน่ใจนะว่าเธอแปรงฟันแล้ว เหม็นเปรี้ยวเชีย <laughs> ขอโทษนะ <laughs> และคู่หูทั้งสอง บีบีและเบิร์ธเดย์ ก็ตกอยู่ในภวังค์แห่งความฝัน ว้าว ว้าว เราสองคนก็เข้ามาอยู่ในฝันของเธอแล้ว ไหนล่ะสตริง ที่เธอว่า นั่นไงเขาอยู่ตรงนั้น เย้จริงด้วย เย้ เย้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  เพื่อนรักทั้งสองดีใจดีด้ากระโดดโลดเต้นกันทั่วเมือง จนเจ้าชายเข้ามาได้ยินเข้า
นั่นดูท่าทางมีพิรุธนะ เธอสองคนเป็นตัวอะไร แล้วเข้ามาในอาณาจักรนี้ได้ยังไง
พวกเราคือ หยุด เธอทั้งสองคนไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ฉันเชื่อว่าถ้าเธอทั้งสองคนเป็นคนของอาณาจักรนี้จริงๆเธอจะต้องพูดคำปฏิญาณตนของอาณาจักรนี้ได้ ได้เลยสิมันคืออะไรว่ามาเลย เธอจะต้องพูดคำว่า กล้วยอบเนยโรยเกลือ3 รอบติดกัน ได้เซ กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยละเมือกล้วยอบเนยโรยเกลือ ไม่ได้
อ่ะฮ่าเห็นได้ชัดเลยนะ ว่าเธอสองคนน่ะทำไม่สำเร็จ
ฉันเสียใจกับเธอทั้งสองคนด้วยนะ ฉันคิดว่าพวกเธอต้องรีบหนีไปแล้วล่ะ ก่อนที่จะโดนจับได้ เราก็จับไปบูชายัญด้วยการจักจี้ตัวเองจนตายอ่ะ รีบหนีกันเถอะบีบี แอนจบแล้วค่ะ EP ที่ 6 คนต่อไปที่ไข่มุกจะขอท้านะคะ ก็คือ มินมินค่ะ แล้วก็เอาเพลงประกอบเป็นคิสวาดาเมโยอย่าโอบฉันมันว่าเป็นของตาย ก็น่าจะเหมาะกับมินมินดีค่ะ แล้วก็มาติดตาม EP ต่อไปพร้อมกันนะคะ บ๊ายบาย